สวัสดีครับพี่น้องที่รัก สุขสันต์วันพระเจ้า วันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคม ถ้าพ่อจะใช้คำภาษาฮีบรูก็คือที่พ่อชอบในบทเพลงเฮเวนูชาโลมอเลเคม พวกเรา ใน ช่วงเปิดโลกพระคัมภีร์ เฮเวนูชาโลมอเลเคมพวกเรากำลังนำสันติสุขมาสู่พวกท่าน ขอพระเจ้าสถิตกับทุกท่าน พระวาจาของพระเจ้านำสันติสุข นำความรัก และในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านๆมาเราเห็นความเข้มข้นของพระคัมภีร์ ในกระแสโลก ที่บางที เราต้องการการเปิดทางตัน มีคนจำนวนหนึ่ง คนที่มีความเชื่อศรัทธามากมายในโลกนะ ในทุกๆศาสนา ที่แสวงหาความดีและความจริง มีคนจำนวนหนึ่งเสมอ ที่ปรารถนาความดีที่สุด และหนึ่งในคนจำนวนนั้นหนึ่งในพวกเรา ประตูบานเล็กๆที่เปิดอยู่ทุกอาทิตย์ เปิดโลกพระคัมภีร์ ที่เราพยายาม พร้อมกับความพยายามของพี่น้องจำนวนมาก ที่ยิ่งใหญ่กว่าเรามากนัก ขอบคุณพระเจ้า แต่ทางตันบนโลกนี้ กระแสของโลกนี้ก็ไม่เบา กระแสของความอยุติธรรมกระแสของความโลภความโกรธ ความเกลียดชังการเอารัดการเอาเปรียบ และกระแสเหล่านี้ถาโถมเช่นกัน วันนี้พระคัมภีร์จากประกาศกเยเรมีถูกพระเจ้าใช้เพื่อไปเปลี่ยนใจประชาชนไปแก้ไขปัญหาความอายุติธรรมในสังคม พระเจ้าเรียกประกาศกเยเรมีและส่งเยเรมีไป เพื่อไปร้องเป่าประกาศ สอนเตือนมโนธรรมที่ถูกต้อง สอนให้หันใจกลับไปหาพระเจ้าจากความเท็จเทียมต่างๆแต่เยเรมีเจอกระแสต่อต้าน ซึ่งพ่อใช้คำว่ากระแสโลกียะกระแสโลก ประเทศไทยของเรา พ่อเคยได้ยินคำที่เขาบอกว่า โลกสังคมของเรา ที่แย่ลงเพราะคนดี หมดกำลังใจ แน่นอนมีความไม่ดีมากมายที่เกิดขึ้นความอยุติธรรมมากมายที่เกิดขึ้นแต่คนดีจะอ่อนกำลังไม่ได้ และพวกเราทุกคนโดยธรรมชาติมนุษย์นะครับ พระเจ้าสร้างมนุษย์มาเพื่อให้ปรารถนาดี มีความดีของพระเจ้าทุกคน ไม่เว้นใครเลยนะ แต่กระแสโลกความโลภ ความหลง โดยเฉพาะความเห็นแก่ตัว ที่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและคนอื่น ตัวเองเท่านั้น กลายเป็นบ่อกเกิดของความ ลำบากของสังคมมากมาย และเมื่อรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อาจจะกระทำกันเป็นพรรคเป็นพวก เมื่อมีคนดีที่ยืนหยัด ในสังคมประเทศชาติของเราในอดีตที่ผ่านมาคำที่เราเรียนรู้ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คืออาจจะถูกเก็บ แปลว่าอะไรถูกเก็บ เสียงร้องขอความยุติธรรมเสียงร้องประกาศความถูกต้อง บ่อยครั้งก็ถูกเก็บหรือถูกกลบ ประกาศกเยเรมีเป็นเสียงร้องของพระเจ้า แต่เมื่อเยเรมีต้องไปและไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าไปสอนไปเตือนวันหนึ่งเยเรมีก็ต้องร้องขึ้นมาว่าพระเจ้าข้า พระองค์ล่อลวงข้าพเจ้านี่นา ข้าพเจ้าถูกพระองค์ล่อลวงข้าพเจ้าก็ยอมให้ถูกล่อลวงด้วย พระองค์ทรงพลังเหนือข้าพเจ้าทรงมีชัยชนะข้าพเจ้ากลายเป็นที่น่าหัวเราะต่อผู้คน วันยันค่ำ ทุกคนเยาะเย้ยข้าพเจ้า ทุกครั้งที่พูด ข้าพเจ้าต้องร้องขอความช่วยเหลือตะโกนร้องแย่แล้วตายแน่เยเรมีก็ทนไม่ไหว ดูเหมือนพระเจ้าส่งเยเรมีไป เยเรมีเหมือนกับว่า พระองค์หลอกข้าพเจ้าทำไม ให้ไปประกาศพระวาจาของพระองค์แต่พวกเขาและบางครั้งเขาคิดจะเอาชีวิตเยเรมี จะเก็บเยเรมีทีเดียว เยเรมีจนร้องวันนี้ในพระคัมภีร์ว่า อยากจะตะโกนข้าพเจ้าร้องขอความช่วยเหลือตะโกน ในเครื่องหมายคำพูดแย่แล้วตายแน่ๆคนดีแบบเยเรมีที่ได้รับพลังจากพระเจ้าให้ไปประกาศเตือนสอนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนถูกกระทำจากพี่น้องชาวอานาโทธ และเยเรมีก็ร้องโอดครวญ เยเรมีร้องว่าแย่แล้วตายแน่เพราะพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าถูกเยาะเย้ยคนที่พูดความจริงและความดีกลับกลายเป็นส่วนเกิน คนที่พยายามที่จะยืนหยัดในความจริงและความดีกลับกลายเป็นพ่อไม่ใช้คำว่าแกะดำกลายเป็นแกะขาวในท่ามกลางแกะดำ เยเรมีจึงต้องร้องแย่แล้วตายแน่แต่ประโยคต่อไปนี้ที่พ่ออยากจะฝากเป็นข้อคิด เพราะพระวาจาของพระองค์ทำให้ข้าพเจ้าอับอายถูกเยาะเย้ย แม้ข้าพเจ้าจะพูดว่าข้าพเจ้าเยเรมีบอกแม้ข้าพเจ้าจะพูดว่าไม่เอาแล้วไม่คิดถึงพระองค์อีกแล้วจะไม่พูดในพระนามของพระองค์อีกแล้วเยเรมีเหมือนกับกำลัง บอกพระเจ้าว่า งอนถึงขั้นสูงสุด ไปพูดก็เจ็บไปประกาศความจริงเป็นคนดีก็โดน และเยเรมีก็ตัดพ้อด้วยประโยคต่อไปนี้ซึ่งพ่ออยากจะนำมาฝาก ความจริงและความดีมันฝังอยู่ข้างใน คนที่ดีและซื่อสัตย์ต้องซื่อสัตย์กันต่อไปเพราะ เยเรมีบอกว่า ข้าพเจ้าแม้ข้าพเจ้าจะพูดว่าข้าพเจ้าจะไม่คิดถึงพระองค์จะไม่พูดถึงพระนามของพระองค์อีกแต่ข้าพเจ้ารู้สึก เหมือนมีไฟเผาอยู่ในใจ อัดแน่นอยู่ในกระดูกโอ้โห ภาษาพระคัมภีร์ตอนนี้สุดยอด พี่น้องครับ เราเป็นศาสนิก ความดีและความจริงนั้น ถ้าเราละทิ้ง ถ้าเราจะไหลไปตามกระแสและไม่พูดถึงพระเจ้าไม่ยอมปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประกาศช่วยเหลือถ้าเราจะไหลไปตามความชั่วร้ายเยเรมีบอกข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนไฟเผาอยู่ในใจมันอัดแน่นอยู่ในกระดูกจนข้าพเจ้าทนไม่ไหว ข้าพเจ้าพยายามควบคุมไฟนี้ไว้จนอ่อนเปลี้ย แต่ก็คุมไม่ไหวภาษาวันนี้ ทำให้คนที่ปรารถนาดี ทำให้พี่น้องที่มีหัวใจเป็นศาสนิก มีพระวาจาของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคริสตชน เราต้องใช้คำพูดเดียวกันว่า และเราจะไม่ พยายามที่จะเป็นแสงสว่างในความมืดต่อไปได้อย่างไร ในเมื่อพระเยซูเจ้าเคยตรัส ท่านทั้งหลายเป็นเกลือดองโลก ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างส่องโลก การเบียดเบียนการกดขี่ข่มเหง อาจจะทำให้คริสตชนหรือคนศาสนาหลายคน ถอนใจ แล้วก็อาจจะพูดว่า ภาษาของคนไทยเหมือนกัน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่เป็นภาษาของพวกเรา ใน วัฒนธรรมของเรา แต่ที่สุดก็มีสำนวนที่บอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วหรือทำไม่ดีได้ดีมีถมไปเราจะปล่อยตัวไปกับกระแสแบบนั้นหรือ สรุปก็คือว่าเยเรมีบอกว่าบางทีนะไม่อยากที่จะทำดีต่อไปแล้วแต่มันมีไฟ เผาอยู่ในหัวใจ อัดแน่นอยู่ในกระดูก พี่น้องที่รักครับ ความดีของพระเจ้าความรักของพระเจ้าศรัทธาที่เรามีในพระเจ้า เป็นไฟ ในวิญญาณของเรา ซื่อสัตย์กันต่อไป พยายามจุดไฟแห่งความรักและความดีต่อไป โลกเราอาจจะดูมืด แต่แสงสว่างแม้ดวงเล็กๆในความมืดสนิท ก็เห็นได้ชัดเจนยิ่งนัก ขอเสียงของเยเรมีประกาศก ทำให้มโนธรรมชีวิตจิตวิญญาณของเรา สัมผัสถึงความจริงว่า พระเจ้าสถิตกับเรา พบกันวันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
เหตุระเบิดรุนแรงในเลบานอนทำให้วัดสำคัญของเมืองเบรุตเสียหายอย่างหนัก สังฆมณฑลเซนต์ซาวาดอร์และเซนต์บาซิริโอ อยู่ห่างจากท่าเรือที่เกิดการระเบิดเพียงไม่กี่เมตร พระสงฆ์ท้องถิ่นอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นิโคลัส ดิอาชี พระสงฆ์คาทอลิกจารีตตะวันออกในเบรุตกล่าวว่า ผมเริ่มพาคนไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน ชายน่าสงสารคนหนึ่งเสียชีวิตก่อนไปถึงที่นั่น มีเด็กมากมายไปที่นั่น แต่โรงพยาบาลไม่สามารถดูแลทุกคนได้ ผมจึงกลับมาที่เขตวัด และพบว่าหลังคาถูกทำลาย ประตูเปิดอ้า และผู้คนมีเลือดท่วม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเลบานอนกลายเป็นวิกฤต คุณพ่อนิโคลัสกล่าวว่า หนึ่งในวิธีการช่วยบำรุงเมืองเบรุตให้กลับมาคือการเยียวยาจิตใจผู้คน ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจ โคโรนาไวรัส และการระเบิดครั้งนี้ ผู้คนไม่รู้ว่าควรทำอะไร พวกเขามีสองทางเลือก ไปจากประเทศนี้หางานทำในต่างแดน หรือตายอยู่ที่นี่ เราในฐานะพระศาสนจักรกำลังร้องตะโกน เพื่อช่วยเหลือผู้คนเหล่านี้ เหนืออื่นใดคุณพ่อนิโคลัสขอให้คริสตชนทุกคนไม่ละทิ้งประเทศเลบานอน เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ตะวันออกกลางจะไม่เหลือคริสตชนอยู่เลย อย่างไรก็ดีเรื่องที่เกิดขึ้นกำลังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชุมชนชาวคริสต์ในประเทศ เวลาที่คิดถึงพิธีฝังศพของเด็กหญิงคนหนึ่ง ผมร้องไห้ ผมเรียกเธอว่านางฟ้าแห่งสังฆมณฑล เธออายุ3 ขวบ เป็นลูกคนเดียว นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมทำพิธีศพให้เด็กหญิงตัวเล็กๆ แต่แม้มีความทรงจำขมขื่นเจ็บปวด พระสงฆ์ในเลบานอนก็ขอให้มีศรัทธาท่ามกลางพายุพัดโหม มีความเจ็บปวดทรมานทั้งกายใจ ในฐานะคริสตชน เราตามหาแสงสว่าง การกลับมาเกิดใหม่ ความสุขและความหวัง หากปราศจากสิ่งเหล่านี้ เราก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ผู้คนโดยเฉพาะชาวคริสต์ไม่ได้มีเพียงเลือดเนื้อและกระดูก เราชาวคริสต์เกิดมากับความหวัง เหล่านี้คือคำพูดสำหรับผู้คนมากมายที่รอคอยปาฏิหาริย์และการรักษาวิญญาณ พระเยซูเจ้ามักจะสร้างปาฏิหาริย์ในดินแดนเช่นนี้ ที่ที่ผู้คนร่ำร้องขอความช่วยเหลือ ในช่วงระหว่างการสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าวในบ่ายวันอาทิตย์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงตั้งคำถามว่า ใครคือพระเยซูสำหรับเรา พระองค์อธิบายคำตอบของคำถามว่ามิใช่เพียงนามธรรม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสกล่าวว่า วันนี้เราได้ยิน
Oggi sentiamo rivolta a ciascuno di noi
คำถามจากพระเยซู ถึงเราแต่ละคนว่า
la domanda di Gesù.
แล้วท่านล่ะ ท่านคิดว่าเราเป็น
E voi,
ใคร
chi dite che io sia?
เราแต่ละคน และเราทุกคนรู้จักการ
Ognuno di noi.
ให้
E ognuno di noi deve dare una risposta,
นี่ไม่ใช่คำตอบตามทฤษฎี
non teorica,
แต่เป็นเรื่องของศรัทธา เพราะศรัทธา
ma che coinvolge la fede, cioè la vita, perché la fede è vita.
คือ ชีวิต โดยพระองค์ยืนยันว่าพันธสัญญาแห่งพระศาสนจักรอยู่ในพระคริสต์และพระศาสนจักรมิใช่องค์กรเอกชน จิต กุศลของคริสตชนไม่ใช่แค่การบริจาค
La carità cristiana non è semplice
อีกนัยยะหนึ่ง
filantropia,
คือการมอง
ma da una parte è guardare l'altro
ผู้อื่นด้วยสายตาของพระคริสต์
con gli occhi stessi di Gesù e dall'altra parte è vedere Gesù nel volto del povero.
และมองเห็นพระเยซู ในภาพของผู้ยากจน นี่คือหนทางแห่งการมีจิตกุศลแบบชาวคริสต์
Questa è la strada vera della carità cristiana, con Gesù al centro,
โดยมีพระเยซูเป็น ศูนย์กลางเสมอ หลังจากสวดบทอธิษฐานภาวนาแม่พระ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเอ่ยถึงสถานการณ์อันน่าเศร้าโศกที่เกิดขึ้นทั่วโลก เรื่องแรกคือเรื่องของผู้คนที่ยังโดนข่มเหงเพราะความศรัทธา พระองค์ยังเตือนให้ระลึกถึงแผ่นดินไหวทางตอนกลางของอิตาลีเมื่อ 4 ปีก่อน ระลึกถึงวันครบรอบ 10 ปี ที่ผู้อพยพ 72 ชีวิตในตามาลิปัส ประเทศเม็กซิโก ที่โดนสังหารอย่างสยดสยอง โดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายสัญชาติเม็กซิกันกลุ่มหนึ่ง เพราะพวกเขาไม่ยอมโอนอ่อนตามข้อเสนอของคนพวกนั้น พระองค์ยังหนักแน่นต่อคำที่เคยกล่าวว่า ผู้อพยพเหล่านั้นเพียงแค่ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น
Il Signore ci chiederà conto
พระเจ้าจะพิพากษาผู้อพยพเหล่านั้นผ่านทาง เรา
di tutti i migranti
พวกเขาเพียงหลงอยู่บนเส้น ทางแห่งความ
caduti nei viaggi della speranza.
หวัง
Sono state vittime
พวกเขาเป็นเหยื่อของวัฒนธรรมอันไร้คุณค่า
della cultura dello scarto.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสกล่าว ท้ายที่สุดสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสขอให้ทุกคนอย่าลืมผู้ที่กำลังประสบภัยจากวิกฤตโรคระบาด และผู้ที่ยอมเสียสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อปกป้องทุกคนอย่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ครับหลวงพ่อชาญชัยทูไผ่งามเจ้าอาวาสวัดสลุยนะครับ ก็ในช่วงมาตรการสาธารณสุขโควิด -19 ช่วงนี้ก็เหมือนอยากจะกลับมาเหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่ปกตินะครับ ก็ต้องใช้คำนี้เพราะว่าวัดสลุยก็ยังเลือกมาตรการสาธารณสุขแบบเคร่งครัดและก็เอาใจใส่เพราะฉะนั้นในเรื่องของระเบียบ การร่วมพิธีกรรม กับวัดสลุยเนี่ยเราก็ยังคงต้องรักษามาตรการทุกอย่างเอาไว้หมด ตอนนี้เราก็มีหนึ่งเรื่องที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะมีบัตรประจำตัว ของวัดเซนต์หลุยส์เนี่ยนะครับแทนการลงทะเบียนด้วยมือ เพราะว่าอาสาสมัครก็ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยมาหลายเดือนแล้ว ส่วนเรื่องแอปพลิเคชันของไทยชนะก็ยังคงใช้ได้ตามปกตินะครับ ส่วนเรื่องการล้างไม้ล้างมือนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติการสวมใส่หน้ากากนี่ก็ต้องถือว่าเรายังคงต้องเอาใจใส่อยู่ รักษาระยะห่างนี่ก็เป็นเรื่องที่ทางวัดเซนต์หลุยส์ตอนนี้เพิ่มจากจำนวน 234 คนมาเป็น 335 คนในมิสซาแต่ละรอบเนี่ยนะครับที่จะเข้าไปได้ ถ้าไม่ได้ก็คงต้องไปใช้ที่โรงเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษา ซึ่งที่นั่นก็จะมีที่ที่รอ ให้สัตบุรุษได้เข้าไปร่วมพิธีมิสซาได้อย่างสบาย
สภาภิบาลของเราเนี่ย ในช่วงโควิดเนี่ยเราก็จะแบ่งหน้าที่กันออกเป็นผู้รับผิดชอบแต่ละรอบตั้งแต่รอบ 5 โมงเย็นวันเสาร์นะคะแล้วก็ 8 โมง 10 โมงเที่ยงแล้วก็ 5 โมงเย็นของวันอาทิตย์ ซึ่งจะแยกหน้าที่กันว่ามี จุดลงทะเบียน แล้วก็ดูแล สัตบุรุษวัดเราที่เข้ามาใช้บริการ ซึ่งในวัดเนี่ยตอนนี้เราจะรับคนได้ประมาณสัก 330 ที่นั่ง ซึ่งก็จะช่วยกันเชิญสัตบุรุษเข้าไปนั่งตามในที่ต่างๆเพื่อให้เต็มไปเป็นจุดๆนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย ก็ยังช่วยดูแลสัตบุรุษที่แบ่งส่วนต่างๆที่เป็น ส่วนที่เป็นเด็กผู้สูงอายุ เพื่อให้ได้รับการดูแลที่ดี ตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ การเตรียมการฉลองวัดเนี่ยจากที่ทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราจะมีการจัดเตรียม อาหารสำหรับเลี้ยงสัตบุรุษนะคะออกโดยการออกร้าน แต่ว่าพอมาปีนี้การทำงานเนี่ยก็คือคุณพ่อก็จัดให้มีการ ฉลองวัดเนี่ยทุกรอบซึ่งก็พยายามหลีกเลี่ยงในการที่จะ ให้มาชุมนุมกันเยอะๆเพราะว่ากลัวว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการแพร่เชื้อ โควิดนะคะก็เลยทำเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับมิสซาปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการแก้บาปว่าจะมีในช่วงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้สัตบุรุษเตรียมใจก่อนที่จะฉลองวัด
ถามว่าที่วัดเซนต์หลุยส์เราก็ทำหลาย ๆ อย่างนะครับคุณพ่อเจ้าอาวาสเขาอาจจะมี พูดคุยกับพี่น้องสัปบุรุษเป็นเหมือนกับรายการย่อย ๆ เลยครับประจำทุก ๆ อาทิตย์ คุณพ่อนัดเข้ามาสอนคำสอนก็มีคำสอนฤดูร้อนกับเด็ก ๆ แต่ว่าเป็นคำสอนออนไลน์ เด็ก ๆ อยู่บ้านเราก็ได้เล่นเกมอะไรเนี่ยผ่านทางออนไลน์นะครับแต่รับศีลเขามารับด้วยที่วัดนะครับไม่ได้ออนไลน์นะครับรับศีลศักดิ์สิทธิ์ส่วนพ่อก็สอนคำสอนผู้ใหญ่ก็ยังใช้ออนไลน์อยู่นะครับและตอนนี้พอสถานการณ์คลี่คลายมากขึ้นก็กลับมาเรียนด้วยกันและก็เรียนมาประมาณเดือนกว่าแล้วก็เป็นคำสอนผู้ใหญ่นะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเราก็มีกิจกรรมที่ตอนแรกเนี่ย อาจจะคิดว่าคนอื่นเขาเหงาแล้วเราไปช่วยเขาไม่ใช่ครับพระสงฆ์ที่วัดละเหงาครับเพราะว่าไม่มีใครไปไม่มีใครมาฉะนั้นเราก็อยู่กันแค่2 คน 3 คนเจอหน้ากันทุกมื้อและที่สุดแล้วก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นนะ เราก็อยู่ยาวๆไม่มีอะไรเพราะก็เริ่มเดินสวดสาบคำรอบวัดตอนล่มๆ ที่สุดแล้วก็คิดว่าถ้างั้นเราก็ ชวนคนอื่นมาสวดก็ได้แล้วเผอิญโชคดีขอบคุณพระมันมีอุปกรณ์บางอย่างที่สามารถจะต่อผ่านทางมือถือได้ก็เลยเป็นที่มาของชวนคุยชวนภาวนาชวนสวดภาวนาแบบนี้นะครับก็เริ่มมีกิจกรรมแตกออกมาจากสวดสายพระคำนะครับหลังจากที่คุยกับพี่น้องผ่านทางแชทแล้วเอาจากนั้นเราก็เพิ่มอีกหน่อยนึงเป็นคุยผ่านทาง เห็นหน้ากันก็เลยกลายเป็นรายการคล้ายๆกับตอนบ่ายครับประมาณบ่าย3 โมงก็ชวนคุยชวนภาวนาเวลาบ่าย3 โมงก็เริ่มเกิดขึ้นก็เป็นการแค่เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นบางทีมีภาพที่เก็บในวัดนี่แหละเผื่อพี่น้องเขาคิดถึงวัดก็เห็นภาพวัดณสถานการณ์วันนั้นด้วยกันนะครับก็เป็นการชวนคุยและตบท้ายด้วยสวดสายพระคำนี่คือสิ่งที่เราก็ทำด้วยกันที่สุดแล้วมันตบท้ายด้วยว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเราทุกคนก็ต้องการกำลังใจต้องการเพื่อนไม่เว้นแม้แต่บรรดาพระสงฆ์พระสังฆราชใช่ไหมฮะแล้วเราก็ ในเมื่อเราเดินไปหากันขาต่อขามือต่อมือไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องใช้สื่อที่พระเป็นเจ้าให้ไว้ก็กลายเป็นสื่อเหล่านี้ก็ช่วยทำให้เราที่มันดูเหมือนอยู่ห่างไกลมันก็ ใกล้เข้ามาแล้วก็ใกล้ชิดผ่านทางสื่อแล้วก็ที่สำคัญคือผ่านทางแม่พระผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้าในศีลมหาสนิทผ่านทางการสวดสารคำ
สิ่งหนึ่งที่โควิด -19 เนี่ยนะครับรักษาชีวิตของเราได้เนี่ยนะครับบางคนบอกว่าทำลายอันที่จริงไม่ใช่นะฮะรักษาชีวิตก็คือว่าเดี๋ยวนี้คนที่มาวัดเซนต์หลุยส์เนี่ย ก็มาวัดก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเราจะมีโปรดศีลอภัยบาปใน ขณะที่รอที่จะเริ่มต้นในมิสซาแต่ละรอบเพราะฉะนั้นครึ่งชั่วโมงในระหว่างมิสซาก็จะไม่มีการโปรดศีลอภัยบาปเพื่อให้การนมัสการพระเป็นเจ้าในการประกอบพิธีกรรมได้เป็นไปอย่างสมบูรณ์ เริ่มและก็จบซึ่งอันนี้โควิด -19 รักษาชีวิตคริสตชนของเราได้อย่างดีส่วนเรื่อง การเป็นระเบียบเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับก็สังเกตดูคนที่มาวัดเซนต์หลุยส์เนี่ยทุกทีเราก็รวมอัดแน่นเข้าไปแต่เนื่องจากว่ามันทำไม่ได้ เลยก็ต้องเข้าไปอย่างเป็นระเบียบหน่อยมีประตูทางเข้าด้านเดียวนะครับก็คือด้านฝั่งตู้ศีลมหาสนิทส่วนการออกนั้นก็ออกได้ตามปกติ ถ้าเราจะบอกว่า เราต้องกลับมาเหมือนเคร่งครัดเนี่ย ก็จะมองอย่างนั้นก็ได้แต่ที่จริงถ้าเรามองในแง่บวกเนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ยได้มีวินัยที่เข้มแข็งเพราะโควิด -19 จะมายังไงก็สุดแล้วแต่ถ้าเรามีวินัยเนี่ยนะครับสุขภาพกายที่เราสะอาดด้วยความเป็นระเบียบเพราะฉะนั้นเราก็จะสบายใจ ก็บรรดาผู้สูงอายุผู้ที่ติดเตียงก็ยังขอบคุณวัดเซนต์หลุยส์อยู่นะครับเพราะว่าเราก็ยังคงรักษาออนไลน์เอาไว้เพราะว่าเราเองเราก็รู้ดีว่าผู้ที่ติดเตียงผู้ที่ไม่สบายใจที่จะมาร่วมพิธีเพราะว่าลูกหลานก็ไม่อยากให้มานะครับเราก็ยังออนไลน์เอาไว้ ถามว่าเมื่อไหร่จะเลิก ก็ยังไม่มีกำหนดนะครับเพราะนั้นก็สบายใจได้โอเคนะครับเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราเองเราก็หวังเอาไว้อย่างนั้น
อยากตื่นมาพรุ่งนี้แล้วเห็นโลกที่ดูสวยงาม ที่ไม่มีสงครามโลกที่คนอยู่กันด้วยรัก ความเกลียดชังนั้นเป็นอย่างไร จะถามใครก็ไม่มีใครรู้จักมีแต่ความรักกอดโลกเอาไว้ ทั้งใบ
แต่แม้ว่าเรานั้นมีโอกาสเราจะใช้มันทำอะไรแค่ไขเรื่องเดิมแล้วเริ่มต้นใหม่ หรือปล่อยให้เป็นเหมือนเดิม จะสร้างสะพานให้คำว่ารักเดินทางข้ามไป หรือสร้างกำแพงกันหัวใจ ไม่ให้ความรักเดินทางมาพบกัน
จะสร้างสะพาน
ให้เราคิดถึงองค์สมเด็จพระสันตะปาปาเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เดี๋ยวพอเดือนพฤศจิกายน1 ปีแล้ว นะครับสัตบุรุษก็ยังแอบดีใจอยู่นะครับเพราะว่าที่นี่เป็น ทางผ่านจริงๆช็อตชาร์ปเนี่ยนะครับเราก็ยังจำได้เพราะว่าองค์สมเด็จพระสันตะปาปาเมื่อออกจาก บ้านทูตนะครับแล้วก็ผ่านมาเนี่ยนะครับรอบวัดแล้วก็มีสัตบุรุษจำนวนน่าจะประมาณ 1,500 คนต้อนรับอยู่รอบๆวัดเนี่ยนะครับ พระองค์ก็เสด็จ ผ่านมาเพื่อเข้าไปที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ก็ใกล้ชิดเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับห่างกัน 2-3 เมตรนะครับอยู่ใกล้ชิดมากและที่ดีกว่านั้นอีกก็คือในโรงเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษาเนี่ยนะครับเป็นองค์สมเด็จพระสันตะปาปาที่เสด็จเยือนเข้าไปก็ครบหมดนะครับทางโรงเรียนเซนต์หลุยส์ก็ต้องถือว่า เรา ได้รับสิ่งที่เป็นของขวัญอันประเสริฐนะครับในการเสด็จเยือนขององค์สมเด็จพระสันตะปาปานะครับ 2020 เนี่ยนะครับคริสตศักราชองค์สมเด็จพระสันตะปาปาก็เบรส อวยพรสถานที่รวมทั้งป้ายในการเสด็จเยือนให้กับโรงเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษาด้วยเราจะไม่ลืมเลยนะครับขอบคุณที่องค์สมเด็จพระสันตะปาปาเสด็จเยือนประเทศไทยแล้วผ่านที่วัดเซนต์หลุยส์ครับ